สวัสดีครับ ผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 ครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดี FC ทุกท่านและผู้ติดตามทาง Facebook Sarot Thodsaporn Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 YouTube Sarot Thodsaporn และ TikTok นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามนะครับ เพื่อมีข้อมูลของทางร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับ โดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องเครื่องหยอดของ อู่ช่างคิดพรเจริญนะครับ วันนี้เข้ามา 2 ตัวนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ นี่ครับ <coughs> เผื่อคุณลูกค้าที่ ยังไม่มีรถ แต่ยังไม่มีเครื่องหยอดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ได้มาอยู่ 2 ตัวนะครับ นี่ครับ ติดต่อผมเลยครับ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริง 095-424-9698 นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ รถไถนะครับ เต็มคันครึ่งคันค่อนคันนะครับ มีทั้งอิซูกิ นากาโน่คูโบต้า ชิบูร่า มิซูมิชินะครับ ถอดอะไหล่ แทบทุกรุ่นนะครับ นี่ครับแต่โกดัง2โกดัง3ยังมีเยอะนะครับ และอะไหล่ถอดเราก็ยังมีเยอะ มีทั้งราคาปลีกและราคาส่งนะครับ อะไหล่ใหม่ของแฟนผมก็มีนะครับ 0848821716 นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ฝากติดตามผลงานของ Sarot Thodsaporn ด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปเครื่องหยอดของอู่ช่างคิดพรเจริญนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เหลืออยู่ 2 ตัวนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจหรืออยากได้ครับ 0954249698 นะครับ